I like to move it, move it. I like to move it, move it.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูขวัญครูธรรมนูญ
You like to move it.
เสาแก้ว จากโรงเรียนวัดบ้านแขมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของ วิชาวิทยาการคำนวณครับ วิชาวิทยาการคำนวณป.5 นะครับ หน่วยที่ 3 เกี่ยวกับการสืบค้นข้อมูลนะครับ วันนี้เนี่ยเราเจอกันเป็นครั้งที่2เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับในเนื้อหาของเราเนี่ยจากเดิมเนี่ยคราวที่แล้วเราคุยกันในส่วนของเกี่ยวกับ network นะครับ เกี่ยวกับระบบเครือข่ายไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาจำเพาะเจาะจงในส่วนของการ ประโยชน์แล้วการใช้งานของตัวอินเทอร์เน็ตของเรากันนะครับ โอเคงั้น เรามาเริ่มเนื้อหากันนะครับ ของเรา โอเคครับ เอานะครับ เนี่ยจากที่เราเรียนรู้กันเนาะว่าเว็บไซต์ต่างๆของเราทุกวันนี้นะครับ เราเนี่ยสามารถ สืบค้นข้อมูลได้มากมายมหาศาลเลยนะครับแต่คราวนี้เนี่ยนะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าข้อมูลที่ได้เนี่ยมันมีเนื้อหาลักษณะเป็นยังไงนะครับ จะเห็นได้ว่า เว็บไซต์สืบค้นข้อมูลนะครับ จะแสดงข้อมูลต่างๆมากมายนะครับ ถ้าเกิดสนใจเว็บไซต์ไหนก็แค่คลิกเมาส์เข้าไปนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลพวกนั้นมามหาศาลเลยนะครับ ซึ่ง เนื้อหาเนี่ยอาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้าง อาจ จะถูกต้องทั้งหมดไหม หรืออาจจะถูกต้องแค่บางส่วนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องใช้วิจารณญาณในการสืบค้นข้อมูลอย่างดีเลยนะครับ ว่าเว็บไซต์นั้นเนี่ย มีใครเป็นคนทำนะครับ มีความน่าเชื่อถือแค่ไหน แล้วก็ข้อมูลเหล่านั้นมันมีความเป็นไปได้ด้วยเหรอนะครับ คราวนี้ไปดูกันต่อนะครับอย่างกับ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนี่นะครับ หลักๆเลย เรื่องของใครคนนั้นย่อมรู้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราสนใจข้อมูลของเรื่องไหนก็ตาม ให้เรานึกถึงครับว่าหน่วยงานรัฐบาลไหน หน่วยงานรัฐบาลหน่วยงานไหนเนี่ยที่เขาดูแลเรื่องนั้นโดยตรง เราจะได้ข้อมูลที่มันถูกต้องแล้วก็ เราจะได้ข้อมูลที่มันถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ น่าเชื่อถือนะครับ น่าเชื่อถือ เช่น เราจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรอย่างเงี้ย เว็บไซต์ที่เราเข้าไปคงไม่ใช่กระทรวงมหาดไทยที่ดูแลเรื่องทหาร เราก็ต้องเข้าไปเว็บไซต์ของ เกี่ยวกับการเกษตรโดยตรงนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรโดยตรงเนาะ หรือแม้กระทั่ง เราอยากสนใจเกี่ยวกับเรื่องดิน เรื่องการปรับปรุงดินนะครับ ก็จะมีของกรมที่ดินเขาก็จะมีเว็บไซต์ให้ดูแลให้นะครับ หรือแม้กระทั่งกับช่วงนี้เรื่องของโควิดนะครับ เราก็ไปดูในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข เราก็จะได้ข้อมูลที่มันจำเพาะเจาะจง แล้วก็ที่มันน่าเชื่อถือที่สุด เท่าที่เรามี <laughs> เท่าที่เรามีณปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ เราคราวที่แล้วเราได้ทำกันไปแล้วเนาะว่าเว็บไซต์ต่างๆพวกนั้นเนี่ยมันจะให้ข้อมูลพอที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ คราวนี้มาดูกันต่อครับ ครับ คราวนี้นะครับในส่วนของ เราจะเริ่ม ตั้งแต่นี้นะครับเราจะเริ่มใช้เกี่ยวกับพวกอีเมลของเรามากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย อีเมลที่ครูให้ไปหรืออีเมลของนักเรียนเองก็ตามนะครับที่ใครที่มีอีเมลเนี่ยนะครับช่วงนี้ ครูยังไม่แนะนำให้นักเรียนทำการสมัครอีเมลผ่านระบบมือถือนะครับมันยุ่งยากมันจิ้มยากอ่ะ ครูก็เลยว่ายังไม่ทำดีกว่าครูจะให้ใช้อีเมลที่นักเรียนใช้กันอยู่แล้วเนี่ยโดยปกตินะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะทำการ เลยต้องทำการสื่อสารผ่านแบบออนไลน์กันอย่างเงี้ยไปอีกสักพักหนึ่งไม่มั่นใจว่าอีก1สัปดาห์2สัปดาห์หรืออีกเดือนหรือถ้าเกิดสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องเจอกันแบบนี้เนี่ยเป็นทั้งเทอมเลยก็ได้ซึ่งอะไรก็บอกกัน ไม่มีข้อมูลที่มันบอกได้เนาะเราไม่สามารถจะพยากรณ์หรือว่าไป ล่วงรู้อนาคตได้ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวก็คือเราจะต้องเรียนรู้กันแบบนี้ไปก่อน โดยครูอาจจะต้องมี ครูอาจจะมีแบบทดสอบให้นะครับให้นักเรียนทำผ่านมือถือแหละนะครับแล้วครูก็จะทำการรวบรวมเก็บเป็นคะแนนเก็บ ให้พวกเราเอาไว้ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลามาไม่มีคะแนนเก็บนะครับจะมีปัญหาว่าเอ๊ะครูคะทำไมหนูได้คะแนนเกรด1เกรด2ก็ครูไม่มีหลักฐานอะไรสักอย่างเลยครูก็คงจะให้อะไรหนูได้ไม่มากกว่านั้นเพราะฉะนั้น ก็ต้องมีหลักฐานนะต้องมีหลักฐานนะครับอย่างน้อยๆใบงานที่ให้ไปนะครับถ้าทำใบงานมาส่งครูก็จะเก็บเป็นหลักฐานว่าเนี่ยแหละคนนี้ทำใบงานนะ อย่างคนที่ทำได้คะแนนเต็มเลยเนี่ยทำถูกต้องทุกอย่าง ก็ได้คะแนนเต็มไปคนที่ทำมาอาจจะผิดบ้าง ก็ได้คะแนนลดหลั่นลงมาก็ให้เยอะอยู่นะครับให้เยอะอยู่นะครับแต่พวกที่ไม่ส่งเลยเนี่ยครูก็ไม่รู้จะเอาคะแนนที่ไหนมาให้นะเพราะฉะนั้น ทำส่งครูด้วยนะครับ มาดูกันนะครับ พวกนี้เป็นบริการนะครับที่เขา ให้อำนวยความสะดวกให้เรานะครับ ใช้เกี่ยวกับพวก อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือการสื่อสารครับ การสื่อสารเนี่ยโดยหลักเลยเนี่ยการสื่อสารเราจะใช้ตัวอีเมลเนี่ยเป็นหลักในการจำเพาะเจาะจงว่าเราคือใครนะครับ เวลาที่นักเรียนจะเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมหรืออะไรก็ตามครับ สิ่งที่เขาจะถามเวลาเราสมัครเนี่ยก็คือ คุณจะเลือกเข้าโดยการสมัครของเว็บไซต์ของเขาเลย หรือจะเข้าผ่านอีเมลก็คือผ่านของ Gmail นะครับของ Google หรือจะเข้าผ่าน Facebook ซึ่งถ้าบอกกันตามตรงเลยนะ การทำ Facebook เนี่ยมันทำไม่ยากครับ แต่มันบริหารจัดการ ลำบากอยู่ นักเรียนจะทำ Facebook มาหลายๆเฟซเนี่ยมันก็คงจะวุ่นวายเมื่อเปรียบเทียบกับการทำอีเมล เพราะฉะนั้นอีเมลนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีความสำคัญ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอีเมลก็ยังมีความสำคัญในการใช้ระบุตัวตนของการใช้งานอยู่ การตอบรับ ส่งอะไรกันเนี่ยก็ยังผ่านอีเมลเป็นหลักได้อยู่นะครับ อย่างกับที่เราใช้ Line เนี่ย Line พวก Line เนี่ยมีปัญหาคือเวลาส่งข้อมูลอะไรปุ๊บเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรูปภาพ ข้อมูลภาพยนตร์ ข้อมูลคลิปวิดีโอต่างๆ เขาจะเก็บให้เราแค่ 1 สัปดาห์เท่านั้น ถ้าเราไม่เก็บเป็นอัลบั้มก็จะไม่เก็บให้เราต่อละ เพราะฉะนั้นเนี่ย อีเมลเนี่ยเก็บให้เราได้ถาวรกว่านะครับ ถาวรนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายกว่า คราวนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าอีเมลเนี่ย หน้าตามันคือยังไง แล้วทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ มาดูกันครับ ในส่วนตัวนี้ อันนี้เห็นเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เขาชื่อว่า mjoy007 แน่เท่มาก @gmail.com นะครับ แน่นอนครับคำว่า m_joy007 ตรงเนี้ย อันนี้ก็คือชื่อของเขาครับ เนี่ยเป็นชื่อของเขา นะเราเวลาเราตั้งชื่อเนาะ ตั้งชื่อยังไงก็ได้ครับ เพียงแต่ว่าขออย่างเดียวคืออย่าไปซ้ำกับชาวบ้านเขา นะครับ ในกลุ่มของ Gmail ทั้งหลายเนี่ยจะซ้ำไม่ได้เลย เขาจะไม่ให้ซ้ำนะครับ ต่อมาครับ ด้านหลังครับ อันนี้ก็คือผู้ให้บริการอีเมลครับ โดยปกติตอนนี้เนี่ยมีผู้ให้บริการไม่เยอะแล้วล่ะครับ ก็จะเป็น Gmail เป็นส่วนใหญ่ แต่อย่างกับของนักเรียนที่ครูเจน Gmail ให้เนาะ ที่ครูสร้างอีเมลให้เนี่ย อีเมลมันจะชื่อคำว่าวัดบ้านแขม .ac.th ซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันเป็นของ Gmail นะ มันใช้กับของ Google ได้หมดเลยนะครับ มันใช้ Google ได้หมด เพียงแต่ว่า Google เนี่ยมันเป็น เขาให้สิทธิพิเศษสำหรับ สถานศึกษาครับ ที่เข้าร่วมกับโครงการเขา เลยสามารถใช้ชื่อสถานศึกษาเป็นชื่อแทนของ Gmail ได้ แล้วก็มีอำนาจในการ สร้างอีเมลของนักเรียนในสถานศึกษาได้นะครับ เพราะฉะนั้น อีเมลที่ครูให้ไปใช้ประโยชน์ได้ดีมากเลยนะครับ ระหว่างที่เธอเป็นนักเรียนที่นี่อยู่ เธอจะสามารถใช้งานได้หลากหลาย แถมพื้นที่ที่ครูให้ สามารถเก็บรูปเก็บวิดีโอเก็บอะไรได้มากถึง เท่าไหร่นะ5 เทราไบต์ 5 เทราไบต์ นักเรียนจะงงครูหนูไม่เคยได้ยินคำว่าเทราไบต์ ก็คือ 5,000 จิกะไบต์อะครับ 5,000 จิกะไบต์ ถ้าสมมุติว่าหนังหนึ่งเรื่อง ความใหญ่ประมาณ1จิก เธอก็ใส่หนังแบบ full version ได้ประมาณ 5,000 เรื่องประมาณนั้นเนาะนะครับโอเคมาดูกันต่อครับ การสมัครอีเมลต่างๆนี้นะครับครูยังไม่สอนแล้วกันเนาะ เราจะให้ดูพื้นฐานเบื้องต้นไปก่อนนะครับว่าอีเมลเนี่ยนะครับถ้าเราจะสมัครเราเข้าไปที่เว็บไซต์โดยตรงได้เลยโดยเฉพาะเว็บไซต์ที่ครูอยากจะแนะนำก็คือเว็บไซต์ของ Gmail นะครับใครที่อยากจะมี อีเมลของตัวเองเอาไว้สำหรับใช้งานจริงๆนะครับ สามารถเข้าไปศึกษาแล้วก็เข้าไปดูวิธีการสมัครได้เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์การสมัครอีเมลไว้ให้นะครับแต่ครูไม่สามารถจะเอามาใส่ในคลิปนี้ให้ได้เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะ มันติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวมันจะมองอะไรกันไม่เห็นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมีเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการใช้งานโซเชียลกันละกัน ทุกวันนี้เราใช้งานโซเชียลกันมาเยอะอยู่แล้วนะครับคราวนี้เราจะมาดูการใช้งานโซเชียลกันว่าโซเชียลเนี่ยนะครับ เราใช้งานยังไงให้มันมีประโยชน์แล้วก็มันมีข้อควรระวังอย่างไรนะครับ โอเคงั้นเราไปดูกันครับ โอเคนะครับเราไปดูกัน อันนี้ได้ ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้นะครับ เราใช้ของนักศึกษานะครับที่เขาทำขึ้นมานะครับ สื่อนี้นะครับเป็นสื่อของ สุพัชชานะครับสุพัชชาเราลองมาดูกันครับ เนื้อหาของเว็บไซต์ น่าสนใจดีครับ
สวัสดีครับน้องๆ ถ้าพูดถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กน้องๆ นึกถึงอะไรกันบ้างครับ นั่นแน่ อย่างแรกที่นึกถึงก็คงจะเป็นสื่อที่เราใช้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนฝูงกันอยู่ในปัจจุบัน อย่าง Facebook Twitter Line หรือว่า Instagram กันใช่ไหมล่ะครับ วันนี้พี่ติดหนึบจะพาน้องๆ ทุกคนมาทำความรู้จักกับโซเชียลเน็ตเวิร์กกันให้มากขึ้นนะครับ โซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่ทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆ ได้มากมายมหาศาล ภายในระยะเวลาสั้นๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆ ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ยังไงล่ะครับ น้องๆ รู้ไหมครับว่าจากผลสำรวจครึ่งหนึ่งของคนวัยหนุ่มสาวและวัยทำงาน ใช้โทรศัพท์ขณะเข้าสังคมอยู่ถึง 25%และวัยรุ่น 30%ยอมรับว่าแม้กระทั่งในห้องน้ำก็ยังนำเอาโทรศัพท์เข้าไปเล่นด้วย ล่าสุดผลสำรวจยังบอกอีกด้วยว่าวัยรุ่นก้มหน้าก้มตาเล่น Facebook ถึงแม้จะอยู่กับเพื่อนกลางโต๊ะอาหารก็ตาม ไม่ใช่แค่นี้นะครับ วัยรุ่นทั้งหมดจากการสำรวจยังบอกด้วยว่าแอปพลิเคชันบนมือถือมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิต 87% บอกว่าวัยรุ่นจะใช้ Facebook ตลอดเวลาที่มีโอกาส และ 98% ของวัยรุ่นทั้งหมดใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อแชท เช็คอีเมล และส่งข้อความก่อนและหลัง หรือแม้แต่ระหว่างรับประทานอาหาร ไม่น่าเชื่อว่าอัตราการใช้สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กของคนไทยจะสูงได้ขนาดนี้ การใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนั้น หากใช้ไปในทางที่ถูกต้องและพอควร ก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับเราได้มาก แต่หากใช้มันมากเกินไป หรือว่าใช้จนแทบจะละสายตาจากมันไม่ได้แล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กก็สามารถให้โทษได้เช่นกันครับ น้องๆครับ เรามาดูกันซิว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เสพติดโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือไม่ จากอาการต่างๆ เหล่านี้เลยครับ แอปเด้งเมื่อไหร่ต้องใส่ใจทุกครั้ง มนุษย์โซเชียลเน็ตเวิร์กประเภทนี้จะตั้งค่าทุกความเคลื่อนไหวในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กให้มีเสียงเตือน ไม่ว่าจะมีใครคอมเมนต์ รีทวิตหรือว่ากดไลค์และเมื่อไหร่ที่เสียงเตือนดังขึ้น พวกเขาก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูทุกครั้ง ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ชอบกดไลค์ใช่กด love มนุษย์โซเชียลเน็ตเวิร์กประเภทนี้จะถูกใจไปซะทุกอย่าง ไม่ว่าใครจะโพสต์รูปภาพหรือข้อความอะไรก็ตามแต่ จะต้องคอยเข้าไปกดไลค์ทุกอย่างที่เห็น อันไหนยังไม่กดก็ต้องไล่กดมันให้หมดเลยละครับ แชร์ทุกอย่างที่แชร์ได้ มนุษย์โซเชียลเน็ตเวิร์กประเภทนี้ไม่มีวันไหนที่จะปล่อยให้โซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเองเงียบเหงาเลย ดังนั้นกิจวัตรประจำวันของเขาก็คือการนั่งติดตามแฟนเพจและความเคลื่อนไหวของเพื่อน จากนั้นก็จัดการกดปุ่มแชร์หรือรีทวิตต่อยังไงล่ะครับ
ตรงนี้นะครับต้องขอฝากไว้เลยนะครับว่า นักเรียนอย่ากดแชร์อะไรโดยที่นักเรียนไม่รู้ว่าข้อมูลนั้นจริงหรือเท็จ นะครับหรือแม้กระทั่งข้อมูลเหล่านั้นจริงแต่จริงไม่หมดก็มีความเสี่ยงที่นักเรียนอาจจะทำผิดกฎหมาย ดิจิตอลได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิด นักเรียนอยากดูเนาะดูข้อมูลดูอะไรต่างๆที่เขาแชร์มาดูได้ครับ ความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นจากการดูก็คือ1เขาอาจจะส่งลิงก์ที่มันแนบไวรัสมาด้วยนะครับถ้าเราดูแล้วมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรา ก็อย่าไปเปิดมั่วๆเนาะกับอันที่2ก็คือ เห็นข้อมูลแล้วอย่าเอาแต่มัน โอ้ยครูมันเจ๋งมากเลยอะ ส่งเลยแชร์ต่อแชร์ต่อแต่อย่าลืมนะครับผลที่ตามมาก็คือถ้าเกิดนักเรียน ถูก ถ้าเกิดว่านักเรียนแชร์ข้อมูลที่มันเป็นเท็จไปในระบบเนี่ยนักเรียนผิดกฎหมายนะเพราะฉะนั้น ระบบ เขาป้องกันของเขาดีมากแล้วเพราะฉะนั้นระวังดีๆนะครับอย่าไปหลงกลนะครับโอเคมาดูกันต่อครับ
ไม่เป็นอันทำอะไรเลยหลังจากโพสต์ภาพหรือข้อความลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กเมื่อไหร่ที่เขาได้โพสต์อะไรลงไปปุ๊บจิตใจก็จะอยู่ที่โซเชียลเน็ตเวิร์กเอาแต่จ้องโทรศัพท์ของตัวเองเท่านั้นเพื่อติดตาม feedback ว่าใครจะมาแสดงความเห็นหรือกดไลค์เขาบ้างพอไม่เห็น feedback ใดๆเขาก็ลบภาพหรือข้อความนั้นไปซะงั้น ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กแทนโทรศัพท์และช่องทางการสื่อสารอื่นๆแม้มีธุระสำคัญมากแค่ไหนมนุษย์โซเชียลเน็ตเวิร์กประเภทนี้จะคิดถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นอันดับแรกเมื่อมีเรื่องจำเป็นต้องคุยเพราะคิดว่าเพื่อนในโซเชียลเน็ตเวิร์กจะต้องคอยเช็คและออนไลน์ไว้ตลอดเวลานั่นเองครับ แหมน้องๆครับเห็นอย่างนี้แล้วน้องๆคนไหนมีอาการแบบนี้บ้างครับถ้ามีอาการบางส่วนในนี้ก็ยังพอไหวนะครับแต่ถ้ามีอาการครบทุกข้อเลยแล้วก็สงสัยพี่ติดหนึบคงจะต้องบอกให้น้องๆเห็นแล้วล่ะครับว่าผลเสียของการติดโซเชียลเน็ตเวิร์กมันมีอะไรกันบ้าง น้องๆ เคยรู้ไหมครับว่าใน 1 วันน้องๆ ใช้เวลากับการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กไปมากเท่าไหร่ หลายๆ คนอาจจะเริ่มสังเกตและพบว่าพฤติกรรมของตัวเองหรือว่าคนรอบข้าง เริ่มที่จะเปลี่ยนไปมากหลังจากที่เขาเริ่มใช้เวลากับโซเชียลเน็ตเวิร์กมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง และเมื่อสังคมปัจจุบันกำลังขึ้นอยู่กับคำว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กการใช้สังคมออนไลน์อย่างไม่ระวัง หรือรู้เท่าทันภัยเงียบของมันนั้น แน่นอนว่าน้องๆ จะได้ของแถมเป็น 3 ข้อเสียดังนี้เลยครับ เสียที่ 1 คือเสียเวลา
เสียเวลา
ถามว่าต้องเล่นขนาดไหนถึงจะรู้ว่าเรากำลังเสียเวลา เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเล่นจนเกรดตก หรือว่างานที่อาจารย์สั่งไม่คืบหน้า อันนี้ก็เริ่มที่จะใช้คำว่าเสียเวลาได้แล้วล่ะครับ
เสียเวลา
เสียที่ 2 คือ เสียสุขภาพ ก็ประเภทที่เล่นต่อเนื่องจนนิ้วล็อก คอเคล็ด แสบตา อดนอน แต่ก็ยังฝืนเล่น แถมเสียเวลาและเสียสุขภาพอีกด้วยครับ เสียที่ 3 คือ เสียโอกาส คนเรามี 24 ชั่วโมงเท่ากันทุกวัน แต่ผู้ที่ใช้เวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นั้น นอกจากจะเสียทั้งเวลา เสียทั้งสุขภาพแล้ว ก็ยังเสียใจที่จะต้องเสียโอกาสอีกด้วยครับ ซึ่งเรานี่แหละเป็นคนเลือกเอง การติดโซเชียลเน็ตเวิร์กส่งผลให้เราเกิดความสูญเสียมากมายเลย ทั้งเวลา สุขภาพ หรือแม้แต่โอกาสดีๆ เห็นอย่างนี้แล้ว พี่ติดหนึบคงต้องหาวิธีการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ให้ติดมาให้น้องๆกันแล้วล่ะครับ
มาฟังกันนะครับ
ถ้าน้องๆ เป็นคนหนึ่งที่เข้าข่ายเสพติดโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วล่ะก็
สำคัญมากแล้วก็น่าสนใจดีมากเลย
วันนี้พี่ติดหนึบมีวิธีการดีๆ ที่จะทำให้น้องๆ ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กได้แบบไม่ติดมานำเสนอครับ ขั้นตอนแรกเลยคือกำหนดเวลาในการใช้งาน โดยเริ่มจากการจับเวลาพฤติกรรมการใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราในแต่ละวันก่อน ว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่ ซึ่งหากเราพบว่าเราใช้เวลามากเกินไป เราต้องเริ่มกำหนดตัวเองให้ใช้ลดลง โดยอาจจะตั้งเวลาเตือนตัวเอง เพื่อบอกให้รู้ว่าหมดเวลาเล่นแล้วก็ได้ครับ ขั้นที่ 2 คือให้คนรอบข้างเป็นคนช่วย ประกาศบอกออกไปให้คนอื่นๆ ได้รู้ว่าเรากำลังจะลดการใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กโดยเฉพาะเพื่อนๆในโซเชียลเน็ตเวิร์กของเรา เพราะคนเหล่านั้นจะเป็นคนคอยช่วยเตือนเราว่าเราใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กมากเกินไปแล้ว ขั้นที่ 3 คือการปิดระบบเตือน หลายครั้งที่เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพราะว่ามีระบบเตือนนี่แหละครับ ดังนั้นการปิดระบบเตือนหรือตั้งเวลาเปิดปิดโทรศัพท์จะช่วยลดการเข้าถึงอุปกรณ์พกพาของน้องๆได้ดีขึ้นเลยทีเดียว ขั้นที่ 4 คือ หากิจกรรมอย่างอื่นทำแทน น้องๆอาจจะเตรียมหากิจกรรมอย่างอื่นเอาไว้ก่อน เมื่อเวลาไหนที่รู้สึกว่าใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กมากเกินไปแล้ว ลองหันไปใช้เวลากับกิจกรรมอย่างอื่นแทน เช่น อ่านหนังสือ ออกกำลังกาย ออกไปเดินเล่น ก็น่าจะช่วยได้ดีเลยล่ะครับ ขั้นที่ 5 คือเลือกโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ใช้บ่อยที่สุด น้องๆ หลายคนที่ติดและใช้เวลากับโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เพราะว่ามีโซเชียลเน็ตเวิร์กหลายตัวให้ใช้มากเกินไป บางคนใช้ทั้ง Instagram Facebook Line Twitter ซึ่งบางทีก็เยอะเกินไป ดังนั้นลบแอปพลิเคชันที่เราไม่ค่อยได้ใช้ออกไปจากมือถือของเรา ก็จะช่วยทำให้เราใช้เวลากับโซเชียลเน็ตเวิร์กน้อยลงไปได้นะครับ สุดท้ายอย่าจดจ่อมากนัก น้องๆ บางคนก็ทุ่มเทชีวิตจดจ่อกับโซเชียลเน็ตเวิร์กพวกนี้ซะเหลือเกิน ชนิดที่ว่าหลังโพสต์รูปอัปเดต status ไปแล้ว ก็ต้องนั่งเฝ้าอยู่หน้าจอคอมทั้งวัน เพื่อจะได้รู้ว่ามีใครมากดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ให้ตัวเองบ้างแบบนาทีต่อนาที ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตของเราสักหน่อย เห็นไหมล่ะครับว่าไม่ใช่เรื่องยากเลย ที่เราจะลดการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ให้ติดจนเป็นนิสัย จนส่งผลกระทบต่อการเรียน พี่ติดหนึบเชื่อว่าน้องๆทุกคนทำได้แน่นอนครับ หากน้องๆ ยังปล่อยให้ตัวเองใช้เวลากับโซเชียลเน็ตเวิร์กมากเกินไป ก็จะทำให้การเรียนรวมไปถึงการใช้ชีวิตกับคนรอบข้างแย่ลงไปเรื่อยๆ นะครับ ดังนั้นหากน้องๆ พบว่าตัวเองอยู่ในสภาวะติดโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือคนที่รู้จักเริ่มมีอาการแบบนี้ น้องๆ ควรให้คำแนะนำและกำหนดแนวทางที่จะทำให้ดีขึ้นร่วมกัน เพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมออนไลน์ และรู้เท่าทันสื่อได้ด้วย 5 องค์ประกอบนี้ครับ การเปิดรับสื่อ เปิดรับสื่อที่ดีและมีประโยชน์แก่ตัวเอง การวิเคราะห์สื่อ วิเคราะห์สื่อให้เป็นว่าสื่อไหนส่งผลดี หรือสื่อไหนส่งผลเสียกับตัวเรา การเข้าใจสื่อ ต้องเข้าใจว่าสื่อนี้สร้างขึ้นมาเพื่อใคร สร้างขึ้นมาทำไม และถ้าเราเสพสื่อนี้เราจะได้อะไร การประเมินค่าสื่อ ประเมินค่าสื่อให้ออกว่าส่งผลดีหรือผลเสียกับเรามากแค่ไหน และสุดท้ายการใช้สื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวเองและคนรอบข้าง เป็นยังไงกันบ้างครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กที่พี่ติดหนึบเอามาฝาก นั่นแน่เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ถ้าน้องๆปฏิบัติตามวิธีที่พี่ติดหนึบแนะนำพี่ติดหนึบเชื่อว่าน้องๆทุกคนจะสามารถเรียนรู้และอยู่บนสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กได้อย่างสบายเลยล่ะครับ ดังนั้นน้องๆจะต้องรู้ถึงข้อดีและข้อเสียของโซเชียลเน็ตเวิร์กกันให้มากๆนะครับ โดยเริ่มที่ตัวเราส่งต่อถึงคนรอบข้าง จนกลายเป็นสังคมแห่งการรู้เท่าทันสื่อยังไงล่ะครับ
โอเคครับ นี่ก็จะเห็นเป็นลักษณะของกระบวนการนะครับ คลิปนี้เขาทำได้ดีมากเลยนะ เขาบ่งบอกถึงลักษณะของการใช้งานสื่อโซเชียลของเราเนี่ยนะครับ ตั้งแต่มุมมองของว่าการใช้งานเป็นยังไง แล้วก็ ประโยชน์แล้วมาจนถึงโทษของมันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นดีมากๆเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของใบงานครับ เรามีใบงานให้แล้วเนาะ งั้นมาดูของใบงานก่อนนะครับ ในส่วนของใบงานนะครับ ใบงานของเราเรามีใบงานให้นักเรียนอยู่ ทำอยู่สองเรื่องเอ้ยอยู่เรื่องเดียวครับอยู่เรื่องเดียวแต่มีสองหัวข้อนะครับก็คือเมื่อกี้เราดูคลิปวิดีโอไปแล้วใช่ไหมครับเราเห็นแล้วว่าการติดต่อสื่อสารหรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย มันมีประโยชน์อย่างไรแล้วมันก็มีโทษอย่างไรเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับใบงานของครูก็มี เป็นชื่อใบงานว่าดีอย่างไรนะครับนั่นก็คือให้นักเรียนเนี่ยบอกคุณลักษณะข้อมูลที่ดีแล้วก็ประโยชน์นะครับ ทั้งเกี่ยวกับการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบไหนก็ตามเนี่ยข้อดีคืออะไร ข้อเสียคืออะไรนะครับ เรามาดูกันนะครับยกตัวอย่างให้ดูเช่นประโยชน์ ใช้ติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็วติดตามข้อมูลได้พูดคุยกันได้ที่ประหยัดเอกสาร ประหยัดค่าใช้จ่าย และโทษล่ะ โทษอาจทำให้เสียสายตาถูกล่อลวงทำร้ายถูกละเมิด สิทธิส่วนบุคคลนะครับหรือว่าสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าพวกนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ หวังว่านักเรียนจะทำใบงานมาส่งครูด้วยอย่างที่บ่นไปแล้ว <laughs> ต้องใช้คำว่าบ่นเนาะอย่างที่บ่นไปแล้วนะครับว่าแน่นอนนักเรียน เราไม่เจอกันต่อหน้าแต่ เราต้องเก็บคะแนนนะไม่งั้นถ้าไม่มีคะแนนครูจะเอาอะไรไป บอกว่านักเรียนรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องเนาะเพราะฉะนั้นใบงานนะครับส่งมาด้วยนะ ด้วยความรักและห่วงใย <laughs> โอเคครับงั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้เนาะเอาไว้ถ้าโอกาสที่เราได้เจอกัน ก็จะได้ แลกเปลี่ยนกันเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับขอบคุณครับ